สวัสดีครับพบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ วันนี้จะมาดูดอกทุเรียนนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสอง ครับมีนา ครับซึ่ง ตัวนี้เป็นหมอนทองนะครับส่วน ด้านข้างตัวโน้นเป็นหลงลับแลนะครับดอกก็มาอยู่ นะครับในส่วนของพวงมณีนะครับปีนี้ไม่เห็นดอกนะครับด้านล่าง นะครับไอ้นี้ก็จะเป็นในกลุ่มของหมอนทอง ซึ่ง ออกดอกรุ่นหลังนะครับก็โชคดีไปไม่ชนกับรุ่นที่เขามีกันเยอะๆนะครับหลายคนตอนนี้ก็ รุ่นที่มีกันอยู่ในพื้นที่บางคนก็เท่ากับป๋องนมแล้วนะครับบางคนก็เท่าไข่ไก่แล้วนะครับส่วนผมเนี่ย เรามาทำไว้หลังนะครับดอกเพิ่งไหล นะครับชุดปีนี้ก็ดอก นะครับค่อนข้างที่จะไหลมาเยอะ ครับอันนี้ขึ้นมาอยู่บนยอดนะครับ แต่ยังไม่ได้แต่งนะครับเดี๋ยวจะมาแต่งรูป ปลายกิ่งออกนะครับเพราะขี้เกียจโยง นะครับปีนี้ก็จะไว้ต้นนี้ก็เอาปีที่เจ็ดแล้วก็น่าจะไว้สัก หกสิบเจ็ดสิบลูกนะครับ ไว้เลือกกิ่งละสองสามลูกเพราะเราไว้กิ่งค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ กิ่งใหญ่ๆนะครับเลือกเอาไว้ได้ ครับอันนี้คือปีที่แล้วเราไว้นะครับกิ่งเล็ก กิ่งเล็กเนี่ยเราไว้เพราะว่ากิ่งนี้มันมันเล็กนะครับเราต้อง ไว้ลูกนะครับ แล้วก็ปล่อยให้กิ่งเขาแห้งตายไปเลยนี่นะครับ เป็นการบางครั้งถ้าเราตัดตัดทิ้งเราก็เสียดายนะครับมันกิ่งนี้ครับนี่กิ่งเล็ก ปล่อยดอกเลยนะครับไว้สักลูกถึงสองลูกถ้าแบกได้เพราะกิ่งนี้เดี๋ยวมันก็จะถอด นะครับดังนั้นพอเราเอาไว้ลูกเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะหักเหมือนกิ่ง นั้นนะครับเราเลือกเอาไว้กิ่งใหญ่ๆอย่างนี้นะครับกิ่งใหญ่เนี่ยเราไม่ต้องแบกเยอะนะครับ กิ่งใหญ่ลูกสองลูกนะครับ ประมาณสองถึงสามลูกอย่าเกินนั้นนะครับ ก็เฉลี่ยกิ่งละสามลูกสิบกิ่งก็สามสิบนะครับ เรามีสิบสี่ สิบห้ากิ่งก็จำนวนเพิ่มขึ้นไปได้นะครับแล้วก็บวกกับกิ่งเล็กอีก ตอนนี้ที่อยู่ไม่นิ่งนะครับเพราะว่ามดแดง มดแดงเยอะมาก ครับเดี๋ยว ครับเหมือนกิ่งลักษณะนี้เราก็ไว้ประมาณสามลูกนะครับ โคนกิ่งกลางกิ่งแล้วก็ที่ ไว้ในหนึ่งลูก ได้นะครับ ส่วนเหมือนกิ่งใหญ่นะครับลักษณะกิ่งใหญ่อย่างเนี้ย กิ่งใหญ่ก็แบกได้สี่ห้าลูก ครับอาจจะไว้มากกว่านั้นก็ได้ครับแต่ว่าต้นมันจะโทรมเยอะนะครับ นะครับต้นนี้นะครับเราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับให้ปุ๋ยทางดินอย่างเดียวไม่มีฮอร์โมนไม่มีเพิ่มอะไรนะครับเลี้ยงธรรมชาติก็ไว้ปีละ อ่าสามสิบสี่สิบนะครับแล้วแต่ ปริมาณนะครับ เลือกไว้เฉพาะบางกิ่งนะครับมันทำให้ต้นมันสามารถอยู่ได้นานนะครับไม่ยืนต้นตาย ครับถ้าเราไปไว้เยอะนะครับ มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของ อาอาหารไม่เพียงพอนะครับพอหมดลูกปลายกิ่งก็จะแห้ง นะครับโรคก็จะเข้าทำลาย ครับดังนั้นเวลาเราเลือกไว้เนี่ยเหมือน ชุดอ่าเดี๋ยวให้ดู ครับอันนี้กิ่งนี้นะครับแล้วก็มีปลายกิ่งที่ออกดอกเยอะเนี่ย นะครับบางครั้งอาจจะรูดทิ้งเลยนะครับผมขี้เกียจขึ้นไปโยง ไว้เฉพาะ นี่พอนะครับเนี่ยไว้เฉพาะชุดนี้พอ คนกิ่งสามลูกแล้วก็ปลาย นะครับรูดทิ้งเลยนะครับ เนี่ยเหมือนกันนะครับเหมือน อ่าพอปลายสุดหน่อยมันก็ไว้ได้แต่ว่า ขี้เกียจโยง คำนวณดูให้ได้แล้วนะครับตามเป้า เดี๋ยวลงไปดูลำต้น ส่วนในหลงลับแลนะครับดอกก็ออกก่อนนะครับก็ มีตั้งแต่กำลังจะออก ติดไม่เยอะนะครับ นะครับก็ต้นหมอนทองนะครับแล้วก็ต้นนี้พวงมณีนะครับสองต้นนี้ก็อยู่บนตอเดียวกันนะครับ หรือที่เราเรียกว่าต้นหนึ่งสองสายพันธุ์สามสายพันธุ์นะครับข้อเสียก็คือนะครับ บางครั้งมันควบคุมการออกลูกออกดอกก็ค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้าเราปลูกนะครับ ปลูกใกล้กันนะครับแต่ว่าอยู่คนละหลุมคนละกอเหมือนการปลูกต้นคู่เนี่ยนะครับต้นนี้ก็หลงลับแลก็ออกลูกออกดอกนะครับ อันนี้ พวงมณียังไม่ไหลดอกนะครับ แต่ช่วงนี้ก็เลี้ยงจัดอยู่ครับไม่แน่อาจจะมารุ่นหลัง ครับดูด้านบนนะครับดอก นะครับรุ่นนี้มีค่อนข้างที่จะเยอะ ครับ ครับรุ่นนี้ก็น่าจะในกลุ่มของมะเขือพวงอยู่นะครับ เขือพวงเดี๋ยวก็มาแต่งติดทิ้งนะครับไม่ต้องให้อาหารไปเลี้ยงดอกที่เราไม่ต้องการเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะส่งผลในเรื่องของ อาหารในลำต้นนะครับ นี่ก็คืออดอกที่มาหลังนะครับก็คือเราทำดอก หลังครับทีแรกเราทำนะครับช่วงต้องการที่จะออกก่อนนะครับมันไม่ออกก็เลยเว้นพักเพื่อบำรุงนะครับให้ยอดดึงยอดขึ้นมาหนึ่งยอดครับหลังจากดึงยอดเสร็จแล้วก็ของเพื่อนก็ออกเราก็มาดึงหลังนะครับเพราะชุดนี้ อ่า เป็นชุดหลังนะครับพื้นที่ตอนนี้ที่เขาบอกกันว่าในชุมพรหรือหลายสุราษฎร์ นะครับ อ่าเท่ากับปองนมหรือในกลุ่มของไข่ไก่เยอะนี่ดึงหลังไว้หน่อยนะครับ ครับหมอนทอง นะครับแล้วก็หลงลับแล แล้วก็มีพวงมณีนะครับ นี่ปลูกไว้ข้างบ้านไว้กินนะครับ ปีหนึ่งก็ทำ ครั้งหนึ่งนะครับไม่ไม่เน้นนอกฤดู นะครับไม่เน้นใช้สารเคมีนะครับอาศัยปุ๋ยที่ใช้ก็คือแปดยี่สิบสี่อย่างเดียวนะครับในกลุ่มที่ใช้อยู่ ครับเพราะว่า ฮอร์โมนทางใบก็ไม่ค่อยจะใช้ ครับเนี่ย ก็อาจจะฉีดในกลุ่มของยาเพี้ยสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อ ป้องกันนะครับไอ้หนามมันจะจีบ พวกเพี้ยไฟ โอเคนะครับ นี่ก็คือหมอนทองปลูก ใกล้บ้าน นะครับ นี่เลยนะครับตอนนี้ก็ลำต้นก็ค่อนข้างที่จะ ใหญ่แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวต้นนี้นะครับมันเคยมีปัญหานี่เลย เรื่องไฟท็อปไฟล่านะครับเดี๋ยวก็จะมาบอกวิธีการรักษานะครับรักษายังไง นะครับรักษาง่ายๆครับไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ โอเคครับฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้ พันธุ์ไม้ด้วยครับสวัสดีครับผม